ลูกชายไถหัวเกรียนเรียนรด.น้องคุณ ทายาทคนโตหน่อย-เคน โตไวเป็นหนุ่มแล้วหล่อมาก เผลอแป๊บเดียว น้องคุณลูกชายคนโตของคู่รัก หน่อยบุษกรและเคนธีรเดช ก็อายุครบ 15 ปีแล้ว ออร่าความหล่อฉายแววมาแต่ไกล แถมความสูงยังถอดพ่อกับแม่มาเป๊ะ ล่าสุดอินสตาแกรม kun_jun ได้แชร์ภาพน้องคุณไถหัวเกรียนตัดสินใจเรียนรด.นักศึกษาวิชาทหาร ลุคนี้ทำให้ดูโตขึ้นมากๆ บรรดาแฟนคลับแห่กดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ อาทิ หล่อขนาดนี้ FC แบบน้าก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวครับ อุ๊ย หล่อจังน้องคุณ ลูกชายหล่อมากๆเลยค่ะ เป็นหนุ่มเรียนรด.แล้ว ไวจังเลย เท่เลยค่ะ หล่อเลย จองจองจองค่ะ หนุ่มหล่อเลยครับ ยิ้มเหมือนพี่หน่อยเลยค่ะ เป็นหนุ่มแล้วหล่อมาก เรียกว่าไปไหนไปกัน ทำอะไรก็ทำด้วยกันตลอด สำหรับครอบครัววงพัวพันธ์ของคุณแม่หน่อยบุษกรและคุณพ่อเคนธีรเดช ที่มักจะมีกิจกรรมร่วมกันกับลูกชาย น้องคุณน้องจุนเสมอ จนหลายคนแอบอิจฉาในความสัมพันธ์ที่ดีงามของครอบครัว ล่าสุดมีโอกาสได้นั่งคุยกับคุณแม่หน่อย เจ้าตัวก็ได้เผยถึงบางเรื่องบางมุมว่า มี part ที่อยากหยุมหัวสามีเหมือนกัน ส่วนสองหนุ่มที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ก็ไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดหัวเท่าไหร่ เพราะไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับลูก ยังไปไหนไปกัน ยังเป็นอย่างนั้น แม้ว่าเขาจะโตแล้ว ก็เข้าใจเขานะ เวลาอยู่โรงเรียนเขาก็จะเก๊กเก๊ก keep cool แต่พอเวลาอยู่ในรถ แม่ขอหอมหน่อย เขาก็จะยื่นหน้ามาให้ได้ แต่ถ้าอยู่โรงเรียนนะ มีวันหนึ่งพาเขาไปซื้อของ เราบอกขอจับแขนหน่อย มันเอามือล้วงกระเป๋า ไอ้ตัวเล็กเอามือล้วงกระเป๋าเลย บอกมือล้วงกระเป๋าอยู่ เขาก็จะอายๆ เพราะว่าเขาโตแล้ว เราถึงได้บอกว่าวัยรุ่นมันเป็นวัยที่น่าเป็นห่วง นอกจากวัยเด็กแล้ว เราคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนว่า เป็นอีกจุดที่สามารถเทิร์นไปเป็นอย่างอื่นได้ ติดเพื่อนติดอะไรก็ได้ เราก็ต้องเหมือนเป็นเพื่อน ดุมากไม่ได้ ไม่ปล่อยมากมันก็ไม่ดี มันต้องกลางๆก้ำกึ่ง บางทีเราดุนางก็จะแบบไม่อยากจะเข้าหาเรา พี่เคนเขาก็พยายามเลี้ยงให้เป็นเพื่อน เขาจะชอบเล่นเป็นเพื่อนกับลูก ลูกมีอะไรก็เล่าให้เขาฟัง เขาก็จะบอกว่า แม่แม่ เวลาลูกมาเล่าอะไรให้ฟัง แม่อย่าไปดุเขาเลย ต้องฟังเขาไปก่อน เดี๋ยวเขาจะไม่เล่าอะไรให้เราฟังอีก เลี้ยงลูกแบบเพื่อน โดยเป็นฝ่ายดุสม่ำเสมอ ต่างจากเคนที่ดูเล่นๆแต่ถ้าดุจะดุกว่า จนลูกกลัว จริงๆก็เคยคุยว่าจะเลี้ยงลูกแบบนี้แหละ คือจะปล่อยเหมือนเป็นเพื่อน จะไม่เป็นพ่อแม่ที่อะไรก็ไม่ได้ ก็จะพยายามเลี้ยงเป็นเพื่อนกัน แต่เราเป็นฝ่ายดุสม่ำเสมอ ดุตลอด แต่พี่เคนเขาจะเหมือนเล่นๆ แต่ว่าวันไหนที่เขาดุเขาดุมากกว่าเรานะ ลูกจะกลัวเขา เขาก็จะเลี้ยงเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว เวลาไปไหนเขาจะพาลูกไปเล่นสวนสาธารณะ เราก็จะไปเดินช้อปปิ้ง แม่ก็จะอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้บางทีก็จะเหมือนไปช่วยแม่ถือของให้ เขาโตได้เรียนรู้ได้อะไร